ทางด้านแสงดาวเนี่ยมาเป็นมวยแทน ทำให้เพชรลำสินต่อน้ำหนักให้สองปอนด์หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า มาติดตามมาชมกันครับ เลทเปิดเนี่ยเพชรลำสิน ขึ้นมาเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด แสงดาว เป็นมวยเข่าครับสี่ฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครครับ เป็นประเภทที่ว่า หล่อครับ แต่โดนตรงไหนก็ลงครับ ถือว่าเป็นนักมวยดังมานานแล้วนะสำหรับแสงดาวเนี่ย ชกมานมนานแล้วครับ ส่วนทางด้านเพชรลำสินเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรงขึ้นมา เมื่อก่อนก็ใช้สีเสื้อของเกียรติพลทิพย์ แต่ณปัจจุบันเนี่ยไปใช้สีเสื้อของสกสุไหงยิม มาติดตามมาชมกันครับ ยกที่สามกรรมการสินชัยจุลวงศ์เป็นผู้ห้ามบนเวที สถานการณ์สองยกในเพชรลำสินเป็นต่อสามช่วงตัวครับคุณผู้ชม แสงดาวเอาเกี่ยวลูกนี้ยัดไส้เข้าไปอีกเม็ด กระดูกการผ่านมวยเนี่ยไม่ต้องพูดครับ แสงดาวเนี่ยดีกว่าเยอะแล้ววันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์ <coughs> อ่ะขออภัยนะครับ อ้าว วันนี้มีปัญหาอะไรกับกระจับครับ แสงดาวลงไปดูกระจับก่อนแล้วครับน่าจะหลุด อ่ะขึ้นมาสู้กันต่อไม่มีปัญหาครับ ไปผูกเรียบร้อยแล้ว เดินหน้าสาดแข้ง เพชรลำสินคืนด้วยเข่า นี่ครับเข่าซ้าย เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนนะครับ เพชรลำสินนี่อาศัยจังหวะสอง ขวางหน้าไว้ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เพชรลำสินนี่แก้ด้วยลูกขวางไว้ครับ จับได้คืนด้วยแข้ง แสงดาวนักมวยรุ่นพี่เนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องเดินเข้าหาครับ เพชรลำสินกดเอาไว้ พอกดแล้วเนี่ยแสงดาวทำอะไรลำบากเลยครับตอนนี้ หมดยกที่สาม ต้องดูหัวจิตหัวใจดูความพยายามของเขา ว่าแสงดาวเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนครับเพราะว่าตอนนี้ยังตกเป็นรองอยู่ สถานการณ์เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับสามช่วงตัวครับอยู่เพชรลำสิน แสงดาวเดินสาดแข้ง เข้าไปต้องชัดเจนกว่านี้ครับ เข้าไปความต่อเนื่องไม่มีเนี่ย ทั้งแฟนมวยทั้งกรรมการเนี่ยไม่ค่อยเห็นใจครับ เดินหน้าสาดแข้งซ้ายก็ยังติดบังเพชรลำสินนี่ ชกแบบชิลมากเลยครับคุณผู้ชม เบิร์นไปสองเสียงเชียร์เนี่ยมีนะครับ โดนยัดเม็ดนี้ เต็มเต็มครับ ดักด้วยเข่า แสงดาวพยายามจะต่อยหมัด เอาละจะเป็นอย่างไร เพชรลำสิน ต้องระวังนะครับหมัดเนี่ย ได้เสียวเลย หมดยกที่สี่ เพชรลำสินต่อยแบบสบายมากเลยครับวันนี้ สถานการณ์ก็ขาดแล้วครับ ใช้จังหวะสองใช้ฝีมือสู้ ปกติแล้วเป็นมวยเข่าเป็นมวยวงในครับเพชรลำสินแต่วันนี้หันมาใช้ฝีมือและทำได้ดีเลย ยังเดินไล่ต่อครับเวลายังมี หัวจิตหัวใจนี่มาสู้ครับ สำหรับทางด้านแสงดาว โอ้โหแต่ดูครับเพชรลำสินวันนี้เขี้ยวมากครับ ไม่ให้ทางด้านแสงดาวนี่กินง่ายเลย และน้ำหนักสองปอนด์นะครับ แต่ชูมือมั่นใจแล้วสารภาพแล้วครับแสงดาว พยายามที่จะเข้าไปแต่ว่าทำอะไรไม่สะดวกเลยครับ ก็รอระฆังยกสุดท้ายเท่านั้น คือพอแกเดินเข้าไปแล้วแกไปโดนอาวุธเหรอครับแสงดาว อาวุธนำเนี่ยไม่ค่อยจะมีเข้าไปไปเดินทื่อๆก็โดนดักครับ รอระฆังยกท้ายอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาใดอย่างใดครับ เราไปขอโทษขอโพยทีมงานแล้วก็ขอโทษขอโพยรุ่นพี่ นี่ครับเพชรลำสินตบไปที่หัวใจ กรรมการสินชัยรวบรวมคะแนนครับชูมือให้กับเพชรลำสิน สกสุไหงยิม เอาชนะคะแนนทางด้านแสงดาว สกิติชัยไปขาดลอยครับ